ถ้าเดินแบบผมว่าถ้าเหยียบครึ่งคันเร่งก็เจ้าของนากระดาษแล้วล่ะ
หัก ฮึ โอ้
ผมวิ่งนะพี่
แหม
วิ่งพี่เอาแข่งกับผมก็ได้พี่วิ่งแข่งกับผมก็ได้ในนาเนี่ยผมไม่เอานะคนวิ่งแข่ง
มาดูรถ
กับรถเนี่ย
คันนี้เขาเรียกรถตัดอะไรนะ
แซมวิ่งเนี่ยวิ่งเก่ง
ตัด รถตัดใบ
เออแซมวิ่งเนี่ยวิ่งเก่ง
โอ
พ้ร้อมกันนะผมไม่สนใจแล้ว
หมอเจริญทรัพย์เหมือนกันครับ
มันต้องวิ่งในนามันผมมันลมๆอ่ะต้องวิ่งในนาผมมาแหละ
โอ้โหเสี่ยเบนจัดหนักจัดเต็มเลยครับ
ผมหล่มพี่ก็ต้องหล่ม
ต้องให้เสี่ยเบน บอกสเปคคันนี้หน่อย
คันนี้จะเป็นรถตัดอย่างเดียวครับรถตัดสายแดก
รถตัดสายแดก
ใช่ครับก็คือเล็ก เล็กพิเศษ
เล็กพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือเป็นเครื่องยันมาแค่24แรง
ฮะกี่สูบพี่
สามสูบ
3 สูบ
ครับ
โอ้ อันนี้สเปคก็เตี้ย
ใช่ครับเตี้ยสำหรับตัดอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ไม่เป็นยอยในการตัด
ไม่ได้ระบบเดียวใช่ไหม
ครับ
แล้วพวกนี้ก็เราก็ต่อย้อยเข้ามาหาตัวนี้
ใช่ครับออกนี้ออกวิดีโอนี้ แล้วก็ผ่านทั้งหมด
ทั้งหมดมีกี่ใบพี่
13ใบ
13 ใบ
8เมตร
8 เมตรความยาวใช่ไหม
ครับความยาว8เมตร
ความยาว8 เมตร ความสูงเท่าไหร่พี่คันนี้
เมตรเดียว
เมตรเดียว
ครับ
ก็ถือว่าอันนี้ก็ยกขึ้นยกลง
ครับ
เอียงได้ไหม
เองได้
เดียวอะพี่เหมือนกันและเหมือนกัน
แต่เป็นเครื่อง ยันมาใช่ไหม
ทำไรอ่ะ โดนตัดนะไม่ใช่เกียร์ตัดนะเหี้ยกระเด็น
เฮ้ย เอาเล็กๆบ้างดิ
มึงนานๆทีมึงจับ จับ
เครื่อง3 สูบครับ
อันนี้แบบเล็ก
อันนี้ remap ด้วยเหรอ
ๆไม่
อ๋อเดิมๆเลย เครื่อง3 สูบครับ อ๋อ มีตัววัดรอบเครื่องด้วย ต่ออะไรโอ้ ต่อมะเล่ลงครับ แล้วไปขับจอย อันนี้สำหรับแค่ตัดอย่างเดียวครับ
เอาอันนี้มันคนไม่เร็ว
นั้นใส่กล่อง ระเบิดอันนี้มันเดี๋ยวก็ระเบิดทั้งตัวแหละ
โอ้เดินหอบ อู้
ไม่ใช่
จัดเลยเสียแบบ อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่เสียเป็น970
โบอะไรอ่ะพี่ โอ้นี่เรียบร้อยประมาณ
8 เมตร
2,500
8 เมตร 13 ใบ 8 เมตร
โอ้
ยาว8 เมตร
ปั๊มใช้ของอะไรพี่
ได้กิน
ได้กินเหมือนกัน
ตัดให้มันตัด
ได้กินเหมือนกัน
เราก็
เราเนี่ย
บอกไม่ถูกว่า
เหมือนกัน
เหมือนกันได้
อัตราไร่ว่ากี่ไร่กี่ลิตรกี่ลิตรแต่มันก็ประหยัด
แต่ว่าอันนี้เบอร์เล็กกว่าเบอร์หนึ่ง ตัวเดินแบบเล็กกว่าเบอร์หนึ่ง
อืม
ใช่เพราะว่าหน้ามันใหญ่
ใช้ปั๊มไดกินครับ
เครื่องมันก็เล็ก
น้ำมันประหยัดมาก อันนี้ไอ้ไร่หนึ่ง
เครื่องมันเล็ก
เปลี่ยนน้ำมันตอนนั้น
น้ำมันถังหนึ่งอะ 20 ลิตรถังหนึ่ง20 ลิตร
แล้วรถมันเบาอะไรเบาถ้าหล่อมัน
ถังหนึ่ง20 ลิตร
แล้วมัน
ได้
ใช้ระบบยอยไม่หนัก
ตัดได้120
120 ไร่
ใช้ยอย
โอ้
ราคาไร่ละ120 บาท
ใช้ยอยเหมือนไอ้แบบรถติดดินเห็นไหม
โห
ใช้ยอย
120ถือว่าถูกมากนะ
ถูก
น้ำมันนะ ใช้น้ำมันนะ
นี่มีระบบอะไรมั่ง control นะครับ
อันนี้ตัวเดินอันนี้ยกหน้ายกหน้ายกหลัง
ครับ
ยกหน้ายกลง
อ่า
กลางปีก
อ่า
ในคันเร่ง
อ่า
แค่นั้นนี่บูท
แค่นั้นแหละ
บูท
อ๋อวัดบูได้ด้วย
นี่
เดินหน้าถอยหลัง
ยกนี่กาดนี่กาด
อันนี้คืออะไร
อันนี้ อันนี้กัด
เหยียบกาดเหยียบขึ้นเหยียบลงใช่เอาตีนเหยียบ
อ๋อนี่เหรอ
อ๋
คือ
เอาตีนเหยียบก็ลง
อก็ลงเลยอ๋
อ๋อ
ใช่ใช่เราไม่ต้องไปยุ่งเลยเอาตีนงัดตีนขึ้นตีนลง
อ
แล้วไอ้เปิดใบือะพี่เงียบอะ
อ ม
เฮ้ย โอ้ผวาเลยรถเนี่ยไม่ชอบเนี่ย
โอกาส
เฮ้ยทุกคน อ้าวเฮ้ยเอาใหม่พี่เฮ้ย
โอ้อันนั่นขึ้น
ทำไม
เฮ้ยมันไม่สลับกันนะ
งงนะพี่
อ๋อ
ก็เวลาเราเดินหน้าไง
งงอ่ะ
เดินหน้าถอยหลังพร้อมกันไหมล่ะ
เออ
ไปหน้าก็เอาหน้าลงถอยหลังก็เอาหลังลง
เออ
เข้าใจว่า
วันวันหนึ่งเคยตัดได้ไร่กี่ไร่
วันหนึ่งก็เป็นร้อยอ่ะ
ร้อยขึ้นอ่ะ
ร้อยขึ้นอ่ะใช่
ร้อยขึ้นเหรอ
อ๋อหน้า
แล้วก็มีเหยียบ
โอ้
ความยาว8 เมตรนี้เราสามารถตัดได้เป็นร้อยไร่เลยพี่
โอ้ได้ครับพี่น่านฟ้าง
อ
เราตัด
ร้อยฝ่าเลย
ืม
เรื่อยๆร้อยฝ่าวันหนึ่งอ่ะ
วันนึงอะถ้านาอยู่บนที่
ใช่ก็คือเราจับ
พี่กาดแบบข้อแบบนี้กับแบบนั้นมันแตกต่างกันยังไง
มันคนละอย่าง
มันคนละอย่าง
มันคนละมีด
ไอ้พวกอันนี้มันตัดใบพี่
มันตัดใบมันหล่นใส่
ใบมันขาดแล้วมันไปหล่นสระ
มันก็จะคุม
แต่ไอ้พวกนู้นมันไม่ได้ตัดพี่มันแหวกแล้วมันแหวกเลยไอ้พวกนี้ตัดอ่ะถ้าไม่ดีมันให้มันทิ้งไปเลยมันเดี๋ยวไม่ไปพันในโซ่ในอะไรไง
อ่า อ๋อ
ให้มันแหวกออกข้างไป
คุมไว้
อ่า
เลยคุมไว้อย่างเงี้ย
พูดถึงว่าเราตัดมาปุ๊บใบตัดมามันจะมากองอยู่นี่ใช่ไหมอ๋ออื
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วให้แหวกให้มันออกไปเลยไม่ต้องให้มาอยู่บนนี้ไง
ม
แล้วมันจะไม่พันตรงล้อนำเลยไงอย่างนั้นมันจะพัน
มันจะไม่พันใช่ เรามีปุ๊บเวลาเรายกปุ๊บมันหลุดเลย
อ๋อ อ
เข้าใจป่ะมันไม่คืล้องข้างหลังเราก็ทิ้ง
ม
ถ้าหลังมันไม่จำเป็นแล้วเรา
ใช่แล้ว
อ๋อ
นานๆถอยที
ทำไมมันเป็นยอยเป็นแบบปั๊มอะไรไม่เข้าท่าเหรอ
อันนี้ก็เป็นแบบ
ก็ปั๊มก็ จะบ้าเหรอดิ
ปั๊มนี้เลย
อ่ะแล้วทำไมรถตีดินทำไมไม่ใช้ปั๊มมันทำไมใช้ยอยอ่ะ
ลง
ทำไมรถตีดินทำไมใช้ยอยอ่ะ
หันหลังอ่ะ
เอาไปใช้แถวบ้านผมได้
รถตีดินเขา
ได้หมดอ่ะพี่ทุกพื้นที่
บ้านผมมันแปลง
รถตีดิน
นาลงนาลมนี่ก็ลุยได้สบาย
ได้หมด
ไม่คือยอยน่ะถ้ามันดีอ่ะยอยอ่ะมันจะเบา
เลี้ยวหัวงานเนี่ยไม่ เละหมดเหรอ มันก็เหมือนรถเกี่ยวครับถอยแข่งครับ
มันไม่หนัก
อ๋อถอยโยกแทงเอาถอยโยกแข่ง
อืม
บ๊อบ
แถวบ้านผม
ขอลองดูนี่หน่อยเอียงๆอ่ะ
เออ
อันนี้ก็เอียงได้เหมือนกัน
อันนี้สามารถเอียงได้เหมือนกัน
ไม่ได้เดี๋ยวมึง
มันก็จริงๆแล้วมันก็ตัดได้ทุกพื้นที่แหละครับมันก็ใช้ได้ทุกพื้นที่แต่ว่าถ้าแปลงนาใหญ่เราก็จะ
ก็ต้องไปอู่ดิงงอยู่แล้ว อ๋อต้องยกขึ้นก่อนนะ
ได้โยกของงาน
แหม่
ขอดูตอนมันเอียงหน่อยนะพื้นที่ไม่เท่ากัน
อย่าง 20ไร่มีบิ้งเดียวก็จะ
พูดถึงว่ารถเอียงมาปุ๊บ
ใช่
มันก็สามารถให้ปรับให้เสมอได้
ไอ้นี่มันเอียงได้
10 ไร่พี่ 10บิ้งอะพี่น้อง
โอ้
โยกให้ตายเลย
ยกสูงต่ำได้นะครับยกสูง
เฮ้ย เฮ้ย
นี่นะครับ
เออว่ะเจ๋งว่ะ
แต่ว่าคนจะบอกว่า แล้วถ้าเกิดไปเจอนาเอียงจะทำยังไงนี่
อ๋อ ไอ้กระบอกนี้มันทำ อิสระของมันเลยไหมใช้ทีละตัวได้
ใช่ใช่ ข้างใครข้างมัน
อืม
ตลาดอาจจะได้โคนข้าวอ่ะ
อ่า
โอ้ดูดิ คือ
โอ้โห
ฮะ
ตัดหญ้าสนามกอล์ฟไม่ได้
ได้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 ถ้ามีสัก100 ไร่เดี๋ยวไปตัด เนี่ยบรรดาหน้าตัดสนามถ้าสนามกอล์ฟอ่ะ
ได้แบบนี้เลย
สนามกอล์ฟก็ตัดได้
ได้ได้เดี๋ยวลองตัดดู
ได้ฮะที่มาทำกันบางทีรถมันเอี้ยงไง
โอ
เราก็ต้องปรับ
แล้วเอียง balance ได้แต่ถ้าทำขึ้นลงอันนั้นถ้ารถเอียงมันก็เอียงตามรถ
อ่า
มันไม่เสมอไง
อ๋อเอาลงไหม
อันนี้มันเหมือนว่าเป็นอันนี้เป็นเหมือนว่าอิสระเราสามารถปรับได้เลย
ใช่ถ้ารถเอียงเราก็เอียงตามรถได้แต่ถ้าโกงๆพี่เอียงก็เอียงตามรถไปเหมือนกันนะมันก็เอียงอยู่งั้นมันสลับไม่ได้
ครับ ใช่ อ่า ถ้าแบบว่าตายเนาะ
ใช่ใช่มันจะได้ดูแลไม่สวย
มันก็จะให้คน
อ่า
มันจะหมุนได้ทุกระยะเลยนะ
เวลาจะล่มแล้วเราแข็งได้
อันนี้ก็เหมือนว่า
ต่ำจะสูง
ตัดได้เสมอเลย
ระยะ
รถเอียงขนาดไหนก็เสมอกัน
ครับแล้ว
ก็ค่อนข้างเสมออ่ะดี
สามารถ
ตัดใบสายแดก
ปรับปรับได้สบาย
อ้าวแล้วยอยมาต่อเอามาจากตรงไหน
เออแล้วพี่ระยอยต่อมาจากไหน
อยู่รถ อยู่ก็ไม่เป็นไร
จับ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 ก่อน
ไม่รู้ไม่ห่วง
จับก่อนจับก่อนจับก่อน
มีหัวเกียร์แหละอ๋อ สายพาน
ไม่ห่วงหรอกให้ดูเลย
สายพาน ผมก็ยังว่าอยู่ยอยมันต่อมาจากตรงไหนนี่
นี่นี่นี่อ่ะนี่มันตรงนี้
สายพานนะ
ก็มา
อืม
เซ็นเซอร์
ตามตรงนี้
หน้าเครื่อง
ตัวนี้ก็คือตัวสับนี่
ตัวสับคือเป็นลูกเตะเอา
ใส่เกียร์ใส่เกียร์
อ๋อ
อ๋อสับปุ๊บไอ้นี่หมุนเลย
ตู้รถเกี่ยวแล้วก็
เตะสายพาน
เออแล้วก็หมุน
อ๋อนี่
ยังว่าอยู่
ปั่นว่าจะออกเลย
โอ้
โอ้ยแจ่มเหนียวเลยครับ
แหม
โอ้ไม่ต้องห่วงมาถ่ายมอไม่มีหมกเลยให้ดูหมด ให้ดูหมด
เซเบนบอกอยากรู้อะไรขอให้ถาม
ดูแล้วทำไม่ใช่ดูไม่ใช่ดูแล้ว
ไม่มีหมก
คิดดูขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ยังคิดนะดู
ทำให้เหมือนด้วยนะ ดูแล้วก๊อปให้เหมือนด้วย
ร่มยังไม่ต้องใช้เชือกผูกเลย
ใช่ไม่ใช้เชือกผูก
เอาเป็น
พับเลย
อันนี้ของอันนี้เนี่ย
ถูกไหมเวลาเรากาปกติเราต้องใช้เพื่อนผูกป่ะ
ผูก
ครับจับของเราเลย เด็ก
อันนี้มันจะล็อกกึบเลย
ใช่อัตโนมัติ
โอ้โห
โอ
เนี่ย
้
ตัดหมดวันก็ไม่ร้อนไง
มีลิขสิทธิ์นะรถเกี่ยวไปทำไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มีลิขสิทธิ์นะทำคนแรกไม่มีใครทำ
อ๋อ
รถเกี่ยวผูกกันหมดไม่มีใครทำอย่างนี้หรอก
ผูกหมดแหละ
ผูกหมด
รู้ป่ะทำไมถึงทำอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เจ้าของรถขี้เกียจ
อ๋อ เจ้าของรถขี้เกียจโอ้
เกียจผูก
โห
โอ้โห
อันนี้มันเป็นชุก
นั่งคิดค้นเป็นอาทิตย์
อันนี้มันเป็นชุก
อ๋อนั่งคิดค้นทำอันเนี้ยเหรอ
ใช่ทำให้มันอยู่อ่ะใช่
ที่ของรถยนต์ไง นั่นแหละแล้วก็มาต่อ
ทำให้มันอยู่อย่างนี้ให้ได้อ่ะเวลาพับก็พับเลยเวลากลางก็กลางเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ต้องคิดค้นให้มันได้อ่ะให้มันล็อกจนได้อ่ะ
โอ้กู
โอ้โห
ไม่ต้องพึ่งเชือกอีก
ใช่
ไม่ต้องผูกเชือก
ลมแรงก็อยู่อย่างเงี้ยมันไม่ไปไหน
400,000 400,000 500,000ตัวนี้
คันถ้าเกิดตัดนี่ประมาณ550,000
อัน 550,000
คันนี้เหรอ
ใช่ครับถ้า
อาจจะเป็นฉีดถูกกว่า
ใช่ครับ 550,000ถ้าฉีดมันอยู่ถังพลาสติกมันอยู่480,000
อืม
ครับ
ทำไปแบบนี้400,000
550,000
550,000 อันนี้แต่คันนี้คือ
550,000 สภาพแบบนี้เลย
550,000
ใช่
แบบนี้เลย
มายกไปได้เลยอ่ะ
คือตัด คือตัดระบบเดียว
เฮ้ยลงได้อีก
เครื่อง 24 แรงสเปคเนี้ย
อันนี้คือ 550,000
ลงได้อีก
ถ้าเรา
อันนี้กี่แรงนะครับ
24 แรง
24แรง
ถ้าฉีดคือ48 ฉีดยา
ขึ้นต้องติด
ฉีดยาก็เหมือนกัน
เอาแค่นี้ สเปคนี้หมด
550,000
ใช่ถ้าเอาตัวนี้ต้องเป็น
480,000
ถ้าฉีดอย่างเดียวอ่ะ480,000
ฉีดอย่างเดียว480,000
ถ้าตัดอย่างเดียว550,000
ถ้าตัดอย่างเดียว
อ๋อ
ที่ตัด
ฉีดล่ะ
ที่ตัดอ่ะ
ก็บวกขึ้นมาอีก
ไม่ชนนะครับ คอกลางออก
ถ้าก็เอา450,000เอา480,000กับ550,000มาบวก
ไม่ใช่
ไม่ได้
ก็เอาสมมติฉีดอย่างเดียวใช่ไหม480,000บวกระบบตัดขึ้นไปสัก80,000 90,000ก็บวกขึ้นไป
อ๋อ
อ่า
ได้บวกเป็นสี่ห้า
ถ้าสามระบบก็อยู่ประมาณ650,000
เดี๋ยว
ฉีดตัดหว่าน
ถามก่อนนะ
มีหวานด้วยอีกโอ้
ถามก่อน
มีหลายระบบ
รับประกันเปล่า
รับเลย
ถ้าของเรานะครับ เราแตกร้าวเดี๋ยวรับประกันเลยปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเอ้
ปีหนึ่ง
รับประกันเลย
ถามก่อน
ถึงบ้านเลยอะ
เครื่องปั๊มตัวเดิน
ไม่ถึงบ้านเลยใช่ไหม
ถึงบ้านเลย
ถึงบ้าน
นี่
ไม่ต้องมาแบบว่าเฮ้ยเอามาทำที่อู่นะไม่ต้องเดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวไปเอง
ไม่นะ
ไม่กรณีแบบผมมายกล้อเล่นอะไรแบบเนี้ย
ไม่ได้นะแผงคน
ได้หมด
ได้ละ
ได้เหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่ในประกันเลยเหรอ
คนนะคนตายไม่รับประกัน
เออ
เรื่องหนึ่งนะคนอะ
เออ
ถ้ามันเกิดจากเราเนี่ยสมมติเนี่ยเราไปใช้ตรงนี้แตก
อ่ะ
เกิดจากเราเราเชื่อไม่ดีเราไปซ่อมให้
อ๋อซ่อมให้ถึงบ้านด้วย
เฮ้ยพูดถึงว่าถ้าซ่อมนี่ เอ้ยไปซ่อมนี่
ปั๊มพวกตัวเดินพวกเครื่อง
ไปซ่อม
ใจเย็นเอ็กซ์ไม่มีใครแย่งอ่ะ
เป็นเก่าญี่ปุ่นตัวเดินเก่าญี่ปุ่นแล้วรับประกันให้6 เดือน
ถ้าพูดถึงว่าถ้ามีปัญหา
ปั๊ม
6 เดือน
พูดอะไรวะ
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยปั๊มตัวดงตัวเดินเครื่อง6 เดือนพี่ใช้รั่วซึมไม่มีแรงผมยกให้ใหม่เลยมาถึงยกใหม่เลยไม่
แล้วถ้าเกิดว่า
มีค่าเสียเอ้ยพูดถึงว่าไปทำให้เขานี่มีเก็บไม่มี
ไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่ในประกัน
พ้นประกันไปแล้วล่ะ
แต่พ้นประกันก็ซ่อมเอง
พ้นประกันแล้วก็พ้นประกันแล้วเราก็มีทีมช่างไปซ่อม
ใช่
พ้นประกันแล้วแต่ว่า
เราก็มีทีมซ่อมแต่ว่าโอ้ยเสียค่าใช้จ่าย
ถ้าเกิดว่าผมพ้นประกันแล้ว แต่ผมซ่อมไม่เป็นเออทำยังไง
เออ ก็มีสองอย่างถ้างานถ้ามันเล็กๆน้อยๆผมไปได้ผมไปแต่ถ้าไม่ได้ผมส่งรถไปเก็บกลับมา
อ่า อ๋อ นี่
ไปรับกลับมาที่อู่เลย
คนซื้อ
แล้วคือเป็นลูก
คนซื้อเขาตัวตรงนี้นะครับ
สามารถดูแลได้ตลอดเลย
24ครับ
24
24 ชั่วโมงโทรมาได้เลย มีปัญหาอะไรโทรบอก
ผมขอขึ้นหน่อยนะขึ้นทางนี้ได้ไหม
ได้หมด
ได้เลยปีขึ้น
ไม่เผื่อผมสนใจรถตัดไปนี่ไง
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ
ลองเลยตอนนี้
บ๊ายบายครับ
อย่าลืมดิว่า
ไว้เจอคลิปหน้าครับ
งานตัดเลเซอร์ไม่ได้